ด้วยความรวดเร็วครับขอความร่วมมือเนาะหรือจะได้ไม่ข้ามโดยเฉพาะ เทศบาลนาเชือกนี่ก็มาไกลนะครับ ขออนุญาตเตรียมความพร้อมนิดหนึ่งครับสำหรับเงินรางวัลรวมทั้งถ้วยครับ อันนี้ขอบคุณคณะครูโรงเรียนบ้านสมนครับสุภาพสตรีเป็นผู้เชิญถ้วยรางวัล ครูบอย ไล่จากชนะเลิศก่อนใช่ไหมหรือไล่จาก3ก่อน ไล่จากล่างขึ้นบนเนาะโอเคครับชนะเลิศจะเป็นการประกาศช่วงสุดท้ายนะครับเพื่อรับถ้วยครับครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอล7คนครับสมนครับ ครั้งที่4ครับในรุ่นอายุ10ปีครับผมขออนุญาตประกาศครับรองชนะเลิศ นะครับอันดับ2กับ3ก่อนครับ ได้แก่โรงเรียนอนุบาลจอมพระครับเชิญครับรับรางวัลที่บนเวทีครับอนุบาลจอมพระอยู่ไหนครับ เชิญครับ คือ ที่3ร่วมนะครับ ง่ายๆ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับคุณภาพของเรียนครับได้มอบรางวัลให้กับ นักกีฬาที่ด้านบนเวทีครับ และ ที่3ร่วมอีกโรงหนึ่งครับโรงเรียนบ้านกระโพครับเชิญครับที่ด้านบนเลยครับ อยู่ไหมเอ่ย ในรุ่นอายุ10ปีครับ อนุบาลจอมพระกับโรงเรียนบ้านกระโพครับที่3ร่วมครับ จะขึ้นไปรับทั้งทีมหรือจะส่งตัวแทนก็แล้วแต่ครับ เป็นการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกไว้ครับที่3ร่วม เป็นเกียรติประวัติของตัวเองครับสมนครับครั้งที่4ครับ หนึ่งคนครับรับมอบครับเป็นเงินรางวัลครับ ให้กับทาง ที่3ร่วมโรงเรียนบ้านกระโพครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวในช่วงท้ายค่อยมาถ่ายภาพกันอีกครั้งหนึ่งครับต่อไปครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับโรงเรียนเทศบาลท่าตูมครับ ขอเชิญครับขึ้นรับรางวัลที่ด้านบนเวทีครับ จะไปทั้งทีมครับเรียนเชิญ
เดี๋ยวแคปเอา เออไม่โอ้ยอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวค่อยแคปเอา
เพื่อความชัวร์ครับกรุณาตรวจเงินในซองด้วยนะครับ นี่คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับโรงเรียนเทศบาลท่าตูมครับ
นั่งด้วย
ขึ้นไปรับครับ ในการมอบให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับโรงเรียนเทศบาลท่าตูมครับ ต่อไปครับชนะเลิศครับ ฟุตบอลนะครับ สมมติครับ ครั้งที่ 4 ครับในรุ่นอายุ 10 ปีครับ ชนะเลิศได้แก่โรงเรียนเทศบาลนาเชือกครับ รับถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลครับ
อันใหญ่ไม่ใช่อันใหญ่ นั่นเตะยอดเยี่ยม
เทศบาลนาเชือกครับจากจังหวัดมหาสารคามครับ มากัน7คนครับ บอล7คนมากัน7คน ครับมอบถ้วยพร้อมกับเงินรางวัลครับ มารับก่อนครับแล้วค่อยชูเพื่อความ เป็นสิริมงคลตัวเอง โอ้สุดยอดครับ อย่าเพิ่งลงครับ ยังมีอีกหนึ่งรางวัลครับนักเตะยอดเยี่ยมครับรุ่นอายุ 10 ปีครับ เด็กชายณัฐวุฒิมนทาครับเบอร์ 10 ของนาเชือกครับ นักเตะยอดเยี่ยมของรุ่น 10 ปีครับ ได้อีกหนึ่งถ้วยพร้อมกับ หนึ่งซองครับ นักเตะยอดเยี่ยมของรุ่นอายุ 10 ปีครับ
เบอร์ 4เหมือนเบนเทน หน้าเหมือนเบนเทนนะ เรียกดิเบนเทนเบนเทน
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยไปสำหรับรุ่น 10 ปีครับ ต่อไปครับ รุ่นอายุ 12 ปีครับที่ 3 ร่วมครับ มี 2 โรงครับ ตอนนี้โรงเรียนมาท่าศิลาก็รับไปแล้วครับเหลืออยู่1โรงครับโรงเรียนบ้านตูมครับเชิญครับขึ้นรับรางวัลครับอยู่ไหม ครับ อยู่ด้านบนเวทีครับ
เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 โคตรออส จัดเลยว่ะ
ส่วนท่าศิลาก็เป็นที่ 3 ร่วมครับตอนนี้รับเงินรางวัลไปแล้วครับไม่ขออนุญาตมีภารกิจ ครับก็เป็นเงินรางวัลครับ ให้กับที่3ร่วมครับโรงเรียนบ้านตูมครับ ขอบคุณครับโรงเรียนบ้านตูมครับ ต่อไปครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ รุ่นอายุ 12 ปีครับโรงเรียนบ้านกระโพครับเชิญครับขึ้นรับรางวัลครับ ขึ้นไปทั้งทีมครับถ่ายภาพไว้ มีเฟซลงเฟซมีไลน์ลงไลน์ครับ มี story มี ID ครับก็ลงให้เรียบร้อย สุดยอดครับ3 วันฟันฝ่าอุปสรรค หลายแมตช์หลายเกมครับ ครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับรุ่นอายุ 12 ปีครับโรงเรียนบ้านกระโพ และรางวัลครับชนะเลิศ ฟุตบอล7คนสมุนครับครั้งที่4นะครับรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีครับ โรงเรียนอนุบาลท่าตูม
เนื้อยาวกระแทวเลย
ชนะเลิศครับได้ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลไปนะครับ ถ้วยทองครับ ของแท้ กับผู้อำนวยการครับมอบให้ครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย ยิ้ม เพื่อถ่ายภาพครับ ให้ดูเป็นความสุขของการได้รับถ้วยพร้อมเงินรางวัล
เนียนนะเนียนนะ
ครับและอีกหนึ่งรางวัลครับ นักเตะยอดเยี่ยมครับรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีครับเด็กชายพิพัฒน์มีพันธ์ครับหมายเลข 9 ครับ โอ้ศูนย์หน้าตัวเก่งครับของทางอนุบาลท่าตูมครับ รับถ้วยพร้อมกับเงินครับ
เอาอยู่สนิล่าเหรอ
ครับก็ 12 ปีก็รับไปเรียบร้อยครับ ต่อไปครับรุ่นอายุ 15 ปีชายครับ ที่3ร่วมตอนนี้รับไปเรียบร้อยแล้วครับพรหมเทพกับหนองอียอครับ ยังเหลือชนะเลิศกับรองชนะเลิศครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับโรงเรียนบ้านบัวโคครับเชิญครับบนเวทีครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับโรงเรียนบ้านบัวโคกครับ สู้กับโรงเรียนบ้านนาดีได้อย่างสุดมันครับ เป็นเงินรางวัลให้กับทางโรงเรียนบ้านบัวโคกครับ ต่อไปครับชนะเลิศนะครับฟุตบอลสมนคัพครั้งที่ 4 ในรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีชายครับ ชนะเลิศครับโรงเรียนบ้านนาดีครับเชิญครับ
ประธานเลส
มาทุกปีได้ทุกปีครับนี่นาดี
เอาเว้ยเร็ว ช่วยบังกล้อง
ครับชนะเลิศครับโรงเรียนบ้านนาดีครับ 15 ปีชายครับ รับถ้วยพร้อมเงินรางวัลครับ
ยิ้มหน่อยว่ะหนึ่งสองกดไลค์หน่อย เอาไหนท่า
เป็นรางวัลเกียรติยศรางวัลแห่งความสำเร็จครับ
ไหนมีท่าอยู่ตรงไหน
และนักเตะยอดเยี่ยมรุ่นอายุ 15 ปีครับ เด็กชายธนดลปารสาครับหมายเลข 19 ครับโรงเรียนบ้านนาดีครับ นักเตะยอดเยี่ยม ผู้ที่ล้มลุกคลุกคลานตลอดเกมครับ สุดยอดของความแข็งแกร่งครับ รับถ้วยพร้อมกับ เงิน รางวัลครับ
ลงมาประธานเลส
ครับขอบคุณครับโรงเรียนนาดีครับบ้านนาดีครับชนะเลิศ มาดูครับรุ่นสุดท้ายครับ15 ปีหญิงครับ ที่3ครับโรงเรียนบ้านหนองบัวบานอยู่ไหมครับ ไปแล้วครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับเมืองแกพิษ เชิญครับอยู่ครับนี่มาอยู่รอนะครับ อยู่ใกล้ๆแถวนี้เองครับ เชิญด้านบนเวทีเลยนะครับ หนองบัวบาน น่าจะรับไปแล้วนะครับ มีป้ายสมุนครับสามารถถ่ายภาพได้หรือจะรอถ่ายภาพบนเวทีก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับเมืองแก่พิทยาสันครับ สุดยอดครับสุดยอด ครับและชนะเลิศครับ15 ปีหญิงครับ โรงเรียนบ้านสมน รับถ้วยพร้อมเงินรางวัลครับ
สองแถวก็ได้ ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้เยอะจริงๆครับสมนนี่ ล้นเวทีเลย ครับ นั่งสักหน่อยก็ได้ มานั่งข้างหน้าหน่อย ครับถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลครับ สมุนก็เจ้าภาพสนาม ได้มาหนึ่งครับเป็นกำลังใจ
อะไรนี่ครูปุ๊กอะไรนี่
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อย
ครูบอยว่าโอ้
ยิ้มหน่อย
ยกอะไรออกจากอก
เฮ้
และนักเตะยอดเยี่ยมครับรุ่นอายุ15 ปีหญิงครับเด็กหญิงมุจลินทองเหลี่ยมครับ ข้าวฟ่างของเราครับ
ตีลังกาลงมาม้วนหน้าเลย
ครับขอบคุณท่านผู้บริการครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาทุกรุ่นครับ